ได้ปลาคอตัวหนึ่ง ปลา ขาวตัวหนึ่ง
<laughs> ลุงวงแล้วมาแต่ยามองเนาะปลาขอตัวหนึ่งกับปลาขาวตัวหนึ่งโอ้ มีเฮ้ย ดินอยู่เฮ้ยดินอยู่เฮ้ยขาววะหมอนี่ น้องอุด ตกโอ้เรียบร้อย
เพื่อเฮาอยู่พี่บ่ดี
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขูสุคน น้องอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง ค่ะ
นี่เขาถือหุบมาพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไป
เพื่อเฮา
ใส่ตุ้มลานที่ข่อยซื้อมาเหมือนนั้น นี่ว่าสี่ดังเลยพี่น้อง เรืออยู่นี่มั้งหรือว่าอยู่ฐานไหน ฐานนั้นโหจักเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งหมองนี้ก่อน
ให้เชียวๆมาว่าอยู่นี่เขาบ่ได้ขายนะ
เดี๋ยวเอาตุ้มลานมาใส่เนาะ แนวมาใส่ตุ่มเขากะเหยื่อมันกะห้ำพี่น้อง ห้ำปนกับหัวอาหารหน่อยหนึ่งหัวอาหารปลาดุก เพื่อเพิ่มความหอมให้มัน ไปเขาเหือกันพี่น้อง ไปใส่ตุ่ม นี่ก็เหือหน่อยเหือใหม่ข่อยเองเด้อพี่น้องเอ้ยอีพ่อเฮ็ดใหม่ๆ โอ้น้ำได้เฮ้ย
ถ้าหนักยังบ่
เขาเจ้าบอกให้ใส่หม่องที่ว่า ดินมันแข็งๆเนาะเพียงๆน้ำ ใส่ตุ้มลาน ฮะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็น้ำมันก็ขึ้นเลยพี่น้อง สังเกตไล่ น้ำมันขุ่น น้ำขึ้นเลยมันเกิดสิฮอดครัวเฮาเลยแหละพี่น้องเบิ่งในตี แซ่บแมบๆอยู่ เพราะว่าจักมื้อแล้วมันสิท่วมครัวเฮา น้ำท่วมครัวแล้วเฮาก็ มีแต่ขี่เรืออะไรแบบนี้พี่น้องเอ้ย ใส่เรือข้ามน้ำ เรือจักร ข้ามรถข้ามรางมันก็ยากแล้วคันบ่มีครัวข้ามไปภาคนั้น ก็ยากข้ามเรือข้ามแพ ก้อยห้ำก่อนพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็น แข็งๆเหนียวๆเนาะ บ่ให้มันผุ กับปนกับน้ำแล้วก็ปั่น รอมัน ใส่ แบบนี้พี่น้องเลย อัดไว้ สิลงในบ้าน ลงกวดมองนี่สถานที่มันเป็นตะถึก นี่ แต่ว่าให้กวดพี่ๆโอ้ เอาลงเลยพี่น้องเลย ตอนแรกว่าสิใส่หมองนั้นมันหกหลาย ใส่เนี่ย ใส่หมองเป็นแปลนนี่จ้ะ โอ้บ่เคยใส่จักเทื่อเลยนี่พี่น้องเลย ตุ่มที่สอง ค่อยลงโอ้ยอย่าทำเปื่อย นี่ อย่าพูดดิเลย ว่าอาหารผู้ลมๆ ไปมองไม่พี่น้องเลย ด้านต่อไปรังที่สามโอ้รังนี่ ตัวง่ามันหักเนาะ โอ้ย แบบใส่อันนั้นจนเต็มว่ะ สิได้บ่วะ ลองเบิ่ง โอเค ไปด้านต่อไป นี่สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง สะพานข้ามน้ำเนาะ มันก็สุดโชคแห้งเลยพี่น้องเพราะว่า มันหอดยามที่มันสิต้องเลยจากละอะไรแหละ <laughs> จังน้อยน้ำมาเลยมันก็สิเทแล้วบัดนี้พี่น้อง เบิ่ง มันสิจู้กับน้ำเลยเนาะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นเนาะพี่น้อง แต่กะ มันก็ดุบลงแน่หมอง แต่ก็พอเที่ยวได้อยู่พี่น้องเอ้ย เที่ยวซ้ำน้ำมา เห็นบ่ เที่ยวน้อยน้ำมาแห้งมันก็ไปขัว อันนี้แซ่บแมบๆอยู่ครับน้ำ แต่ก็ลาดเท่ากับยังอันหนึ่งพี่น้อง ยังหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราไปใส่อยู่ หมองผู้ ท่าวัด ตอนนี้เวลา ประมาณ 4:30 นะพี่น้องเดี๋ยวเราสิลงไปยามเอาเนาะ ไปยามตุ่มลานเราก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งทางนี้ เด็กหน่อยเขาจะเตะบาน อยู่เดินวัด โอ้ บ่มีน้องปอเนาะน้องปอเพิ่นออกมาหน้า มีแต่พวกน้องน้อง อ้ายไปยาม ตุ่มก่อน
เอออย่าง
<laughs> เอาเบิ่งเขาว่าหมอนี่ น้องอุด ตบโอ้เรียบร้อย <laughs> เก่งเก่งเก่ง ไป ยามเบิ่งเนาะว่าสิถึกหรือบ่ปกติเพิ่นก็บอกให้ใส่ยามเช้าพุ่นเด้พี่น้อง แต่ข้อยมาใส่ตอนเพลแล้วก็มายามตอนแลงเนาะ
ได้ปลาคอตัวหนึ่ง ปลา ขาวตัวหนึ่ง
<laughs> ลุงวงแล้วมาแต่ยามมองเนาะปลาขอตัวหนึ่งกับปลาขาวตัวหนึ่งโอ้ ให้ข่อยนะ
กินแรงบ่
<laughs> กินแรง ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ตุ่มลาดนะผมมันสิถืออยู่บ่ กำลังพายเหือตัวนี้ เราสิไปยามตัวเขาใส่อยู่ฝั่งนาคามก่อนเนาะ อยู่ฝั่งบ้านนาคาม ใส่อันหนึ่ง ล้านหนึ่ง มาเบิ่งกันว่ามันสิถืออยู่บ่น้อมันก็บ่ซก เพราะว่าข้อยก็บ่เคยใส่นะ ธรรมชาติสวยงามพี่น้องเอ้ยวิว บรรยากาศแคมเซบ้านเฮา ค่อยๆ เต็มอ่ะแล้วแม่ <laughs> พี่แต่ห้ามมา อีสางก็บ่มีโฟโต้อะ อะไร โอ้คือมาเสียแผนคักแท้ ไปกูไว้กูไว้ซะ โอ้ย ยังบ่มีพ่อโต เสียแผนเลย เรือมันบ่แม่นยามมันบ่ ยังข้างนั้นเด้อ ตอนนี้มา หลังใหม่เนาะ ร้านตัวนี้เราใส่อยู่ฝากบ้านเรา คอยอู้ย สิบ่ถือบ่วาย ตามตำรามันต้องถือแหละพี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้ ลงแหงนะพ่อ เออมีอยู่เฮ้ย ดิ้นอยู่เฮ้ยดิ้นอยู่เฮ้ย ดิ้นอยู่วะ แน่ <laughs> มีจักโต แทนแทนแทนโอ้ป่าเอียงนะ โอ้โห เออ สุดยอดด้วย สามโต <laughs> ไปล้างมือ บ่ถึงเนาะเราก็บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าใส่ และอันนั้นลุงวงเราก็ว่า ยามน้ำมันบกผมมันจังถือ ปลาอันนี้ ปลาลาน มันจังเข้าตุ้มลาน แต่ก็ห้ำเราก็มันบ่แม่นห้ำใหม่ คันห้ำสีมาใหม่ๆอะมันหอมเนาะมันก็สิเข้า มื้อหน้าพุ่นแหละสิเอา ห้ำใหม่มาใส่มัน ไปร้านใหม่กันพี่น้อง ตุ้มตอมตุ้มตอม โอ้ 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 บ่ถือคือเก่า เด็ดสองโตประมาณสองโตบ่ใครดอก โอ้มันคือบ่ถือว่าพี่น้องเอ้ย เด็ดสองโต นี่เด้ ล้างห้ามออกก่อน ไป พ่อปน <laughs> เอาไปไว้พุ่นไป ลอยเมื่ออีกก่อน มื้อหน้าเอาใหม่มื้อหน้าเอาใหม่มื้อนี้ บ่ได้เรื่องหอดหลังสุดท้าย หลังตัวนี้อยู่หกแน่คือสิถือหลายคือเก่า <laughs> โอ้ย ฮะ บ่นะบ่ถือพอดี เออ โอ้ ผิดอยู่เว้ย เอาขึ้นมา เป็นจังได จักโต
สองตัว
<laughs> โอ้ยพอดีพอป่นพี่น้อง ท้องโตอีดี
อืม
ตัวใหญ่อยู่บ่
ตัวน้อยๆกับตัวใหญ่ เออเออน้ำน้ำน้ำเออ
หิวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้บ่พอกินได้ประมาณ รวมเบิดถึงบ่10กว่าโต สี่หุมไป เมื่อบัดนี้ หิวข้าว <laughs> พอป่นก็ยังบ่พอพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ใส่หุ่มใส่ด้านก็มันบ่ถูกเนาะเพราะว่า เฮาใส่บ่ถูกยามมันนำบ่แล้วก็ใส่บ่เป็นแน่ มื้อหน้าคลิปหน้าเฮาสิมาแกะโตใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาดีๆโลดแล้วก็เฮ็ดคักๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย